พามาดูการซ่อม DIY ครับ เราจะนำไปเป็นถาดใส่ของล้างเวลาเราทำงานเกี่ยวกับงานซ่อม อันนี้เป็นฝาครอบตู้ไมโครเวฟครับ ถอดออกมาแล้ว มันเป็นกระจาดพอดี เป็นที่ใส่ของพอดีเลยครับ ฝั่งนี้ไม่มีอันเนี้ย ปิดสนิทครับ แต่ว่าฝั่งนี้เขาทำเป็นที่ระบายพัดลมมา เราก็ได้ทำการตอกเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะมาเชื่อมทองเหลืองครับ เชื่อมทองเหลืองเพื่อที่จะปิดไว้ เวลาใส่น้ำใส่น้ำมันต่างๆ เนี่ย มันก็จะได้ไม่หายครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จครับก็มาใส่น้ำดูครับ ไม่มีรอยรั่วนะฮะตรงบริเวณที่เราเชื่อมครับ ตรงบริเวณที่เราเชื่อมทองเหลืองนะไม่มีรอยรั่ว ถือว่าผ่านครับผม เราก็จะได้ กระจาด ใส่น้ำมัน หรือเวลาเราซ่อมพวกงานคาบูเครื่องตัดหญ้าเราก็จะได้ที่ใส่น็อตครับ ดีกว่าเราไปทิ้งหรือไปขายครับ